เมื่อคืนนี้นะครับได้นำเสนอเรื่องของ ผู้ร้ายที่ไปชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อนะครับอยู่แถวฝั่งธนแถวพระราม2นะครับ4ร้านภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมงนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็สงสัยว่าคนร้ายรายนี้น่าจะเป็นรายเดียวกันกับที่เคยก่อเหตุลักษณะเดียวกันนะครับแถวบางนาแถวอุดมสุขนะครับวันนี้ประมาณ 10 โมงก็มีการแถลงข่าวจากผบชน.นะครับพร้อมกับตำรวจท้องที่ ที่เกิดเหตุนะครับไม่ว่าจะเป็นพันตำรวจเอกพรชัยขจรกลิ่นผู้กำกับสน.บางมดพันตำรวจเอกสมบัติหงทองผู้กำกับสน.อุดมสุขนะครับ ก็มาแถลงข่าวจับกุมตัวคนร้ายรายนี้คือนายนพดลกรดนามอายุ 21 ปีครับข้อหาชิงทรัพย์ในเวลากลางคืนนะครับพร้อมของกลางรถจักรยานยนต์ฮอนด้านะครับแล้วก็มีหมวกกันน็อกนะครับมีมีดสั้นมีผ้าปิดจมูกนี่แหละฮะที่ปิดไว้เวลาไปก่อเหตุนั้นก็สวมหมวกกันน็อกนะครับใส่เสื้อกางเกงสีดำแล้วก็เอาผ้าปิดปากนี่นะฮะ
ครับ
ก็ผบชน.ก็แถลงนะครับมีทั้งหมด7ร้านด้วยกันนะครับร้าน 7-Eleven สาขาบางนาตราดกิโลเมตรที่2ร้าน 7-Eleven สาขาปากซอยเฉลิมพระเกียรตินะครับซอย48นะครับร้าน 7-Eleven สาขาเมกะบางนาวันนี้โดนด้วยนะเปลี่ยวมากตรงนั้นนะฮะร้าน
อืม
Family Mart สาขาปากซอยพระราม2นี่เริ่มมาทางนี้แล้วนะครับร้าน 7-Eleven สาขาพระราม2ซอย30ห้างแม็กแวลูสุขสวัสดิ์36นะครับ แล้วก็ร้าน Family Mart สาขาซอยสุขสวัสดิ์50ได้ทรัพย์สินไปเกือบ 30,000 บาทนะครับก็ ติดตามสืบสวนดูก็ไปแกะรอยจากรถจักรยานยนต์ Honda นะฮะ Honda สีดำนะฮะที่คนร้ายนั้นได้ใช้เป็น Honda Zoomer X สีดำนะครับ รถรุ่นนี้เนี่ยนะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เปิดตัวปลายปีที่ผ่านมาราคาประมาณ
อืม
50,000 บาทคนที่ซื้อรุ่นนี้ไปเนี่ยจะยังไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนตรวจสอบแล้วก็พบว่ามีคนใช้จักรยานยนต์รุ่นนี้ไม่เท่าไหร่ก็ทำให้การสืบสวนแคบลงมาแล้วก็ไป
อืม
อ๋อ
ได้ภาพวงจรปิดนะฮะไอ้หมอนี่ฉลาดมากนะครับเพราะว่าเขายอมรับว่าเขาเคยทำงานร้านเซเว่น
อ๋อ
แล้วโดนไล่ออก
อืม
ครับ
แล้วก็รู้ว่าหน้าร้านเซเว่นมีกล้องวงจรปิด เวลาจะไปก่อเหตุก็ จะเลือก ร้านที่มีผู้หญิง นะฮะเป็นพนักงาน
ครับ
ในช่วงเวลานั้นแล้วก็จะไม่จอดมอเตอร์ไซค์อยู่หน้าร้านเพราะถ้าเกิดจอดมอเตอร์ไซค์หน้าร้านเนี่ยกล้องวงจรปิดจะจับภาพได้
อ๋อ
ก็จะไปจอดไกลออกมาอีกหน่อย
อืม
นะฮะแต่ก็ไปพลาดนะฮะเพราะว่ามันจุดที่ไปจอดไกลออกมาอีกหน่อยนั้นตรงนั้นก็ไปจับภาพได้มันมีกล้องวงจรปิดซึ่งไม่ใช่จาก 7-Eleven
ครับ
อ๋อ
นี่ฮะ พอแกะรอยปุ๊บก็เลยรู้ว่าน่าจะเป็นคนนี้บวกกับดูรูปพรรณสันฐานด้วยน่าจะเป็นนายนพดลนะครับเพราะว่ามีลักษณะใกล้เคียงกับคนร้ายแล้วก็ไปตะครุบตัวได้ที่ อาคาร My Home Village แขวงดอกไม้เขตประเวศฮะ แล้วก็รับสารภาพว่าเรียนอยู่ปีหนึ่งมหาวิทยาลัยแถวแถวหัวหมากนะครับเคยเป็นพนักงานที่ร้านเซเว่นที่เมกะบางนาแล้วก็ถูกไล่ออก แล้วก็ทำคนเดียวนะฮะแล้วก็เงินก็ไม่ได้เอาไปไหนไปจ่ายค่าห้องพักแล้วก็ไปผ่อนค่างวดรถจักรยานยนต์คันนี้ซื้อมานะฮะ
อ้าวของใหม่ด้วย
ของใหม่ด้วย
โอ้รุ่นใหม่เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โหตำรวจเก่งนะ
เก่งมาก
ตอนแรกผมก็งงว่าโอ้โหมันใส่หมวกกันน็อกมันมีผ้าปิดเห็นแต่ตามันอย่างเดียวเนี่ย จะจับได้เลยโอ้โหจับได้เก่งเลย
เก่งมาก สุดยอดนะต้องชมเชยนะฮะตำรวจทุกสน.ที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นบางมดอุดมสุขนี่นะฮะ ที่ประสานกันนะครับ